สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้ผักกาดหอมพาผู้ชมมาชมใบเมเปิลที่มันร่วงหล่นลงบนพื้นที่ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ช่วยกันเก็บกวาดป่ารกๆหลังบ้านของเราเพื่อรองรับใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจากประเทศสวีเดนจ้า นี่ก็คือใบเมเปิลนะคะ หรือว่าที่นี่เขาเรียกใบเลิน เวลาหล่นลงมาแล้วเขาเรียกว่า löv ค่ะ ถึงด้านบนเขาจะไม่เหลือแล้วนะคะ แต่เราก็ยังพอรีวิวพื้นล่างให้กับผู้ชมได้นะคะ วันนี้ผักกาดหอม เอากระปุกลุกเข้ามาด้านในเพราะว่าจะได้เก็บภาพ เอาไว้ก่อนที่ใบไม้เขาจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เน่าเป็นปุ๋ยดินไปนะจ๊ะ ถ้าใบเขายังไม่ร่วงหล่นลงทั้งหมดนะผักกาดหอมคิดว่าเราคงจะได้บรรยากาศในขณะที่ใบ เมเปิลกำลังร่วงหล่นแน่เลยค่ะ พอมีไหมคะ โอ้ยมีค่ะมีค่ะ พอมีไหม ฟินไหมคะบรรยากาศจ้า นี่ก็คือชิงช้า เก้าอี้หวายที่คุณแลมโบ้ทำให้นะคะ เขาก็จะแกว่งไกวไปตามแรงลม ไปตามแรงลมจ้า มุมนี้ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์นะคะ ที่ผักกาดหอมรีบเก็บกวาด ตัดแต่งกิ่งมงกิ่งไม้สองคนช่วยกันตายายจ้ะ เพื่อที่จะได้มีมุมรีวิวให้กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เป็นไป ดั่งใจปรารถนาเลย เพราะว่าใบ เมเปิลร่วงหล่นลงมาตรงนี้จ้า ตอนนี้อยากจะนอนกลิ้งแล้ว เอาไว้ให้อากาศแห้งๆสักนิดนึงนะ เราจะได้มีรีวิว ค่ะ สวยงามเสาร์อาทิตย์นี้ หรือไงก็ไม่รู้นะ ลูกๆจะมา ทานข้าวด้วยค่ะ ทั้งลูกสาวลูกชาย ลูกเขยด้วยนะคะ เห็นบอกว่าอยากจะมาทำการปิ้งย่างแถวๆนี้ค่ะ ก็ดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อนนะจ๊ะ ก็ภูมิใจค่ะ ดีใจที่ ทำขึ้นมาแล้วมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้หลายๆคนมีความสุข แล้วก็ ฟินไปกับบรรยากาศกับเราค่ะ ชอบในมุมนี้ค่ะ โอ้ย มุมนี้งดงามมากเลยค่ะ เพราะว่าใบเมเปิลเขาร่วงหล่นลงมาแล้วก็เริ่มจะเป็นสีน้ำตาล มากขึ้นนะคะ ปนเหลืองนิดหน่อยค่ะ ก็ยังพอมีเขียวปนอยู่บ้างนะคะ ถ้าเหลืองแบบนี้ก็ สวยค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เน่าเป็นปุ๋ยดินไป เราก็มาเก็บบรรยากาศสวยงามเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าจะมามีรีวิวอีกครั้งก็ปีหน้าแหละค่ะ ฟินค่ะ <laughs> ฟินมากๆเลยค่ะ ในตรงนี้ก็ที่ผักกาดหอมเคยเอาเห็ดมาลงเนาะ เชื้อเห็ดมาลงจ้ะ ที่เป็นป่าเขียวๆค่ะ ตอนนี้ก็ สีส้มสีแสดค่ะ พร้อมที่จะร่วงหล่นลงได้ทุกเมื่อ ถ้ามีลมแรงแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะวันนี้ก็ยังดีนะที่ยังมี ใบที่ยังติดอยู่ลำต้นบ้าง ให้เราได้รีวิวความสวยงามในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก่อนที่มันจะร่วงหล่นลงจ้ะ บรรยากาศตอนนี้ฟินมากเลยค่ะ เพราะว่ามองไปทางบ้านแล้วก็เรือนกระจกนะคะ ละอองฝนแบบว่า เยอะมากค่ะ เป็นละอองนะคะ หรือว่ามันตกลงมาบนต้นไม้แล้วมันกระจายก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเราเดินไปตรงแจ้งๆ มันอาจจะเป็นเม็ดฝนก็ได้จ้ะ แต่มหัศจรรย์ สวยงามมากก็คือมีแสงอาทิตย์ค่ะ ค่ะดูค่ะ พอมีแสงกระทบใบไม้สีเหลืองทองเหลืองอร่ามอีกเหมือนเดิมค่ะ ถึงเขาจะร่วงหล่นลงแล้วเราก็รีวิวบนพื้นได้นะคะ หลบไปก่อนหลบไปก่อน เดี๋ยวผักกาดหอมตั้งกล้อง ยิงไปเนาะภาพจะได้ไม่หวั่นค่ะ เพราะตอนนี้ถือ เซลฟี่อยู่จ้ะ อุ้ยมุมนี้เห็นคลองได้จ้ะ พุนเดอร์พุนเดอร์ <laughs> จากคลองที่ไม่มีน้ำนะ กักเก็บน้ำเอาไว้ แต่เป็นน้ำฝนนะคะ เขาไม่ใช่น้ำคลองธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำที่ไหลซึมซับมาจากความเย็นจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าหิมะค่ะ ในช่วงนี้ก็จะมีน้ำไหล มานะคะ แต่ในช่วงหนึ่งเขาก็แห้งเหมือนกันจ้ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีน้ำตลอดเวลานะจ๊ะ อุ้ย มุมนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ แสงได้เลยเพราะว่ามีแสงอาทิตย์มานะคะ มีแสงอาทิตย์มาค่ะสาดส่องใบเมเปิลเหลืองอร่ามเลย ก็ยังดีเนาะ ก่อนที่จะ ไม่เหลือความสวยงามแล้วเราก็ยัง ได้มีบรรยากาศรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมค่ะ แสงแดด ผ่องมากเลย <laughs> โอ้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มองมุมไกลบ้าง แบ่งปันความสุข แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยจ้า ที่ติดตามดูให้กำลังใจตั้งแต่ผักกาดหอมเริ่มจับมีดจับ เลื่อยมาตัดแต่งกิ่งไม้จากป่ารกๆ <laughs> บางคนบอกว่าป่าแบบว่า น่ากลัวมากเงี้ยค่ะ วังเวงมากค่ะ แต่ตอนนี้สวรรค์น้อยๆของเราเลยค่ะ โอ้ยนอ ละเบาพี่สายเอ้ย สายเอ้ยความรู้สึกบอกน้องได้ลงยิ้มใส่แต่แรกเห็นสะเดอาย บ่สนมีสิ่งใดมาขวางกันแค่มีกันทุกก้าวย่างถามหัวใจเป็นหมื่นครั้งก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวนะ อ้ายเอ้ย เก็บมันไว้ค่ะคลิปหน้าไม่มีแล้วนะคะ เขาก็ร่วงหล่นลงทั้งหมดแล้วค่ะเหลือแต่กิ่งก้านแบบว่า เหมือนต้นไม้ตายแล้วค่ะขอรีวิวหน่อยนะคะกว่าจะได้มีบรรยากาศแบบนี้แต่ปีหน้านะคะ ค่ะนี่ก็เป็นธารน้ำนะคะตอนนี้ใบเมเปิลเขาร่วงหล่นลง ทับถมกันค่ะเป็นเขื่อนเล็กๆให้เราโดยอัตโนมัติจ้า ดูค่ะดู ถ้าเราไปเขี่ยเขาก็จะไหลลงมานะก็ปล่อยเป็นธรรมชาติค่ะดูสิเป็นแอ่งเล็กๆเลยเพราะว่าใบไม้เขาร่วงหล่นลงมาบนธารน้ำนะจ๊ะ นี่เราไม่ต้องทำอะไรเขาเลย โอ้ยมุมนี้ก็โรแมนติกค่ะ โรแมนติก ที่สุดเลย โอ้โห ตรงนู้นค่ะ เขื่อนเล็กๆของเราตอนนี้น้ำฟูนเลยค่ะ เห็นบ้านอย่างชัดเจนเพราะว่าใบไม้ไม่มีกีดปิดบังแล้วค่ะเรือนกระจกเหรอคะนี่ไงคะ <laughs> มองเห็น ไกลเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีสิ่งกีดขวางนะจ๊ะ ในฤดูใบไม้ร่วง โอ้ สวรรค์สวรรค์ ค่ะมุมนี้ก็ฟินค่ะ พอลูกๆเขาเห็น ใน Facebook ที่ผักกาดหอมลงเนาะ <laughs> เขาชอบใจมากค่ะ ก็เลย จัด โปรแกรมว่าจะมา ทำปิ้งย่างกันค่ะ โอ้ ก็ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้ เพราะว่า ป่ามันรกมากเนาะตอนแรกอะค่ะ มีรถบรรทุกเข้ามาด้วยนะคะ ดูต้นไม้ค่ะ ได้อารมณ์ไหมโรแมนติกไหมต้นไม้ใหญ่ของเรานะคะ เป็นอะไรนะโอ๊กเอ็กอาร์กอะไร <laughs> ที่คุณแลมโบ้บอกว่าที่เขาไปทำเรือนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเหมือนไม้ตะเคียนนะคะ นี่มอสเกาะกลุ่มเพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องเป็นไม้ตายแล้วเนาะแต่อันนี้เขาก็เกาะอยู่บนไม้ที่เป็นค่ะ มันก็เลยได้ feel อย่างมากเลยจ้า ตอนนี้ก้าวขาไปไม่เป็นเลยค่ะ ไม่อยากจะก้าวข้ามผ่านแม้แต่ <laughs> ก้าวเดียวเพราะว่ามันฟินจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรเขานะคะ ให้เขาอยู่ธรรมชาติค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากดัดแปลงไปจากธรรมชาตินะคะ ขอให้ เขาลอยตัวอยู่แบบนี้ก่อนใบไม้นะคะ โอ้โห ฟินค่ะ ว้าว แสงแดด ว้าย สวัสดีแสงแดด ละอองฝนด้วย ถ้าเราหันกล้องมาอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่ต้นไม้ไม่บังน่าจะเห็นรุ้งนะคะ ถ้าลักษณะนี้ต้องมีรุ้งกินน้ำแน่นอน แต่เรายังฟินอยู่กับตรงนี้ไง โอ้ย เนี่ยมองไม่เห็นก้อนหินแล้วนะคะ นี่ ใบไม้ทับถม เป็นฝายน้อยๆให้เราอย่างดีเลยจ้ะ ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วชีวิตของข้าพเจ้า <laughs> ละอองฝนค่ะเห็นไหมคะ เห็นละอองฝนไหมเอ่ย ย้อนแสงแดดนะคะ สมัยก่อนข้ามขอนไม้โอ้ยจะล้มไม่ล้มแหละมีน้องคนหนึ่งโอ้ยข่อยละว่าเอื้อยจะสิตกน้ำอยู่หันมาสั่น ปีที่แล้วนะ <laughs> ย้อนคลิปไปดูได้นะคะผักกาดหอม ลงคลิปเมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ มันได้อารมณ์มากค่ะ มันได้อารมณ์มาก ได้ฟีลจริงๆเลยค่ะมุมนี้ โอ้ ความรักที่ร้างแรมไกล ดุจสายน้ำไหลผ่านไป วนไหลไปแล้วไม่เคยคืนมา อู้ฟินค่ะฟิน ดูค่ะ ดูฝายน้ำล้นของเรา เราใช้ใบไม้แห้งให้เป็นฝายน้ำล้นแบบอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ หินของเรามองไม่เห็นแล้ว ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่เราสร้างเขาขึ้นมาค่ะ มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติ อยู่แล้วนะคะ มันเป็นป่าเป็น รกกิ่งไม้แห้ง คือ เป็นที่ที่ไม่พึงปรารถนาจะเข้ามาค่ะ มันรก ทีนี้เรามาจัดตกแต่งขึ้นมาให้เป็นวิวขนาดนี้ มันภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ ก็ขอขอบพระคุณกำลังใจจาก FC ที่น่ารักทุกท่านนะจ๊ะ ค่ะ เรา จะได้มี ที่รีวิวแล้วก็ ชมบรรยากาศ ให้มีความสุขไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมมายืนอยู่ที่ ต้นเมเปิ้ล ที่ยังเหลือใบเหลือง <laughs> นู่นค่ะ นู่นค่ะ อุ้ย โอ้ย แตะต้องได้ แตะต้องได้ นี่ค่ะ ด้านบนก็เป็นต้นใหญ่นะคะ ด้านขวานี้หมดแล้วค่ะ ก็ที่เขาร่วงหล่นลงบนพื้นนะคะ มุมนี้ก็ฟินค่ะ เป็นมุมที่ผักกาดหอม จัดเอาไว้นะคะ ให้คุณแลมโบ้ทำม้านั่งติดกับตอไม้ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะหรือเป็นที่นั่งวาง ข้าวของอาหารเวลาปิ้งย่างนะคะ วาง ข้าวของทุกอย่าง แล้วก็มีสะพาน modify ฝีมือคุณแลมโบ้ตามด้วย ชิงช้าเก้าอี้หวายงาน modify เหมือนกันจ้า ค่ะไม่แน่ใจว่าปีนี้เราจะมีรีวิวแบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะคะ ภายในวันสองวันนี้ผักกาดหอมคิดว่าความเปลี่ยนแปลง ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ หรือไม่งั้นก็คงจะไม่เหลือใบ ที่ติดบนต้นแล้วค่ะ มุมนี้ข้ามคลองนะคะ ดูค่ะ ดูมุมไกลนะคะ สุดยอดมาก อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัส ด้วยกันจริงๆเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้มา สัมผัสด้วยตนเองก็ติดตามคลิปผักกาดหอมนี่ก็เท่ากับได้สัมผัสไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ เพราะว่าความสุขแล้วก็หาได้ตามจินตนาการอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่รักธรรมชาติแบบนี้จ้ะ โอ้โห คือบอกเลยค่ะตอนนี้วางกล้องไม่ลงเลย <laughs> หลงไหลค่ะ ผักกาดหอมเก็บใบเมเปิ้ลเอาไปประดับ ตกแต่งในห้องโฮมสเตย์ค่ะ แสงสวรรค์ <laughs> คนเมืองหนาว เจอแสงแดดแล้ว โอ้ย สวรรค์เลยค่ะ แสงแดด ค่ะ ก็แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านแล้วนะคะ กับฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศสวีเดนค่ะ ก็เก็บภาพบริเวณในรั้วในสวนของเราธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็เราก็ช่วยเติมแต่งเก็บกวาดออกมา มันก็เลยได้มีที่รีวิวให้กับผู้ชมที่ติดตาม วิถีชีวิตของผักกาดหอมในต่างแดนนะจ๊ะ ค่ะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผักกาดหอม เสมอมาอยู่แล้วนะคะ ติดตามมากันหลายๆปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะ คลิปต่อไปนะคะผักกาดหอมจะรีวิว ห้องโฮมสเตย์ให้ชมนะคะ เพราะว่าใบไม้นี่ใบเลินนี่ผักกาดหอมจะเอาไปตกแต่งประดับห้องโฮมสเตย์ที่ผักกาดหอม ทำบนบ้านเป็นห้องโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็จะต้อนรับ ลูกค้า VIP 2 ท่านนะคะคุณพี่ท่านนี้ติดตาม วิถีชีวิตของผักกาดหอมเป็นแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นมาก <laughs> ก่อนที่ท่านจะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ ประเทศสวีเดน 2 ปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่ท่านเกษียณค่ะ เอาไว้ ติดตามรายละเอียดในคลิปต่อไปนะคะ ลุ้นๆค่ะ ค่ะ จะได้มารู้จักกับ VIP ที่ให้ความเมตตาประเดิม ห้องโฮมสเตย์ ค่ะ แบบพอเพียงในบ้านของเราจ้า ค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน ค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ